สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วทำเองกินเองกับแม่มิ้วนะคะ วันนี้จะชวนมาทำไอศครีมมะม่วงเมนูคลายร้อนสูตรเพื่อสุขภาพนะคะ วันนี้มีคำนวณเรื่องของแคลอรี่ให้เหมือนเดิมนะ ใครชอบใครที่ขอมานะคะ เดี๋ยวมาทำด้วยกันเลยค่ะ เริ่มแรกเลยให้เตรียมมะม่วงน้ำดอกไม้สุกประมาณ 3-4 ลูกไซส์ขนาดกลางประมาณในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเฉพาะเนื้อมะม่วงนะคะ หั่นเป็นชิ้นแล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นช่องแช่แข็งนะคะ ประมาณที่ 3-4 ชั่วโมงให้เขาเซ็ตตัวหรือว่าแข็งตัวเย็นๆก่อน แล้วก็จะนำไปปั่นในเครื่องปั่นให้ได้เนื้อที่เนียนละเอียดหรือว่าเนื้อสมูทตี้เลยค่ะ เสร็จแล้วให้นำเนื้อมะม่วงนะคะ ไปชั่งน้ำหนักให้ได้ที่ 470 กรัม แล้วก็ค่อยนำไปแช่ตู้เย็นช่องแช่แข็งค่ะ หลังจากที่แช่ช่องแช่แข็งครบที่ 3-4 ชั่วโมงแล้วนะคะ เขาก็จะแข็งตัวประมาณนี้ ก็ให้แยกนะคะออกจากกันเพราะว่ามันจะเกาะตัวกันมันจะแข็งนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปปั่นในเครื่องปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ ใส่ลงไปในโถปั่นนะคะ ทั้งหมดเลยค่ะ 470 กรัม แล้วก็ใส่นมจืดนะคะ ตามลงไป 80 กรัม ถ้าใครไม่ใช้นมจืดก็ใช้เป็นกะทิแทนได้นะคะ ตามด้วยน้ำตาลทราย วันนี้แม่มิ้วใช้เป็นน้ำตาลทรายอิริทริทอลนะคะ เป็นน้ำตาลทรายสำหรับคนที่เป็นเบาหวานทานคีโตใส่คลีนใส่เพื่อสุขภาพนะคะ เดี๋ยวแม่มิ้วจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปเผื่อใครที่สนใจก็สามารถที่จะสั่งซื้อมาใช้ได้เลยนะ อันนี้ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะคะ นำไปปั่นได้เลยนะคะ การปั่นก็อาจจะใช้เวลานิดนึงนะคะ ต้องค่อยๆกดนะคะ แล้วก็พักไว้แป๊บหนึ่งนะคะ ค่อยๆทำแบบนี้จนได้เนื้อที่เนียนละเอียด อย่ากดค้างไว้ทีเดียวนะ เครื่องปั่นเราอาจจะไหม้ได้ เพราะว่าค่อนข้างที่จะใช้แรงนะคะ ในการที่จะบดตัวเนื้อมะม่วงให้ละเอียดนะคะ เสร็จแล้วก็นำออกมาพักเอาไว้ก่อน เรามาเตรียมขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ ใส่วิปปิ้งครีมลงไปนะ 430 กรัม แม่มิ้วใช้แบบเดรี่นะคะ เป็นครีมแท้นะ ตามที่ขึ้นที่หน้าจอเมื่อกี้นะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายอิริทริทอลนะ น้ำตาลทรายสำหรับคนเป็นเบาหวาน ทานคีโต ใส่คลีน ใส่เพื่อสุขภาพค่ะ ใช้ตะกร้อมือตีประมาณ 5 นาทีนะ ให้ตั้งยอดอ่อน ถ้าใครมีเครื่องตีไฟฟ้าก็ใช้เครื่องตีไฟฟ้าได้เลยนะคะ ตีให้ตั้งยอดได้ประมาณแบบนี้นะคะ ก็ใส่เนื้อมะม่วงนะคะ ที่เราปั่นในตอนแรกลงไปเลยค่ะ เนื้อมะม่วงตอนนี้เขาจะเย็นแล้วก็เวลาที่เรานำไปแช่เย็นแล้วก็มาปั่นเราพักทิ้งไว้สีของเขาจะไม่เปลี่ยนนะคะ สีค่อนข้างที่จะสวยนะคะ คนผสมให้เข้ากันดีเลยค่ะ จากนั้นนะคะแม่มิ้วจะเติมสีผสมอาหารสีเหลืองลงไปนิดนึงนะคะ ไม่เยอะนะเพื่อให้สีของไอศครีมดูน่าทานยิ่งขึ้นนะ ใครไม่ใส่ก็ได้จะได้สีเหลืองอ่อนๆนะคะ แต่ถ้าใครใส่เยอะก็อาจจะเข้มก็อันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะคะ คนผสมให้เข้ากันดีแล้วก็เทใส่พิมพ์เลยค่ะ พิมพ์แม่มิ้วใช้ไซส์ขนาดตามที่ขึ้นที่หน้าจอนะ ใครมีพิมพ์แบบไหนก็ใช้แบบที่มีที่บ้านได้เลยนะคะ เรียบร้อยนะคะ ก็ปิดฝาหรือว่าแรปพลาสติกแบบนี้นำแช่ตู้เย็นช่องแช่แข็งประมาณที่ 12 ชั่วโมง หรือว่าข้ามคืนเลยค่ะ คุณภาพของเนื้อไอศครีมที่ได้ขึ้นอยู่กับตู้เย็นของแต่ละบ้านอีกทีหนึ่งนะคะ นี่เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อย แม่มิ้วแช่ทิ้งไว้ข้ามคืนเลยนะคะ สีเหลืองอ่อนกำลังสวยค่ะ เดี๋ยวเราจะพักทิ้งไว้สัก 10 นาทีให้อ่อนตัวนิดนึงก่อนนะคะ จากนั้นค่อยใช้ที่ตักไอศครีมนะคะ ค่อยๆขูดแบบนี้ เนื้อจะยังแข็งนิดนึงอยู่นะคะสำหรับเนื้อไอศครีมที่ทำออกมาได้วันนี้เป็นเกล็ดน้ำแข็งนิดนึงนะ ถ้าใครอยากได้เนื้อเนียนกว่านี้ก็นำไปปั่นในเครื่องปั่นอีกหนึ่งรอบ แล้วก็นำแช่ช่องแช่แข็งอีกหนึ่งคืนค่ะ สำหรับพลังงานแคลอรี่นะคะ แม่มิ้วคำนวณให้โดยประมาณคร่าวๆนะคะ ทั้งหมดนะคะ ทั้งพิมพ์หรือว่าทั้งถาดแบบนี้นะคะ ไม่ได้แยกเป็นก้อนให้นะคะ ก็ใครที่เน้นนะคะ สุขภาพก็ไปคำนวณต่อก้อนดูนะคะ เรื่องของพลังงานแคลอรี่นะ สีกำลังสวยเลยนะคะ นี่เลยน่าทานมากๆเลยค่ะ สูตรนี้หวานน้อยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกไปแล้วเราใช้น้ำตาลทรายสำหรับคนเป็นเบาหวาน คีโตทานคลีนใส่เพื่อสุขภาพ เพราะฉะนั้นก็ทานแบบหายห่วงได้ แต่ว่าในเนื้อมะม่วงก็ยังมีน้ำตาล เพราะฉะนั้นก็แนะนำคนที่เป็นเบาหวานก็อย่าทานเยอะนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายคลีนหรือว่าสายปกติสายไหนๆก็ตามนะคะ อย่าลืมนะคะ ทานแต่น้อยหรือว่าทานแต่พอดี แล้วก็ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีกันนะคะ ยังไงลองไปทำกันดูนะ ใครทำได้แบบไหนก็มาเม้นบอกกัน ใครมีเมนูไหนที่อยากจะให้ทำก็เม้นกันเข้ามานะคะ วันนี้แม่มิวต้องขอตัวก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ ใครยังไม่ได้กดติดตามก็ไปกดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของแม่มิวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ